Save Audio and Video วันนี้เรามาคุยกับพี่ยะกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ยะคะเมื่อสักครู่เปิดลำโพงตัวเล็กสีขาว ซึ่งน่าประทับใจมาก
ใช่ ครับ
เสียงนี่คือโปร่งใหญ่นี่สู้กับลำโพงแบบ high-end รุ่นอื่นๆได้เลย
ใช่ ซึ่งตัว
อยากจะสอบถาม
ก็ตัวนี้จะเป็นลำโพงยี่ห้อของ Magnepan
ค่ะ
รุ่น LRS Plus นะครับ
ค่ะ
เป็นรุ่นเล็กสุดของ Magnepan ซึ่งจะเป็นลำโพงสองทาง
อืม
หลักการของเขาก็คือว่าเป็นลำโพงไม่มีตู้
ค่ะ อืม
แต่ให้เสียงได้แบบว่าเขาเรียกว่าเคลียร์และโปร่งใส
โปร่ง อืม
ใช่ เป็นลำโพงมหัศจรรย์คู่หนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ราคาก็บอกได้เลยว่า ถือว่าถูกมากในตลาดนะ
ถูกนี่คือหลักกี่แสนคะ
ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย
ไม่ถึงแสนเลย
ใช
โอ้โห
่
แต่เสียงนี่สุดยอดมากๆเลย
ครับผม
แล้วขับกับแอม
แอมของยี่ห้อเอ่อ Quad นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น all in one นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถเล่นสตรีมมิ่งได้นะครับ มี ซี ดี แล้วก็เป็นสตรีมมิ่งกำลังวัตต์อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ ซึ่งก็ขับตัว Magnepan ได้สบายเหมือนกัน
อืม
ครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวใหญ่
แล้ว ค่ะ
ถ้าเป็นตัวใหญ่นี่จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเจ็ด ไอ ตัวนี้เราใช้ตัว Jeff Rowland ซึ่งเป็น Pre Power
ค่ะ
ถ้าเป็น Pre เนี่ยเป็นรุ่นเอ่อ Pre เอ่อเป็น
คาปี
Capri
ค่ะ
เอ่อ S เอ่อ S เดี๋ยวผมดูนิดนึงพอดี
ได้
จำจำชื่อรุ่นไม่ได้โทษที
อยากจะให้แม่นๆก็คือต้องบอกเลยว่ารุ่นที่เอามาโชว์ในวันนี้พี่ยะเขามีสเปคคุยได้หมด
ครับ ได้ใช่
ใช่
รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Capri เอสสอง
ค่ะ
ขีด เอส ซี นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด ส่วน Power Amp เนี่ยจะเป็นรุ่นโมเดล
ล่าสุด
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า หมายถึงว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสเตอริโอ
ค่ะ
ข้างละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์
อืม
แต่เรามาบิดเป็นโมโน
ค่ะ
ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์
อืม
เราก็เลยใช้ สอง ตัวมาขับตัว Magnepan
ก็คือต้องใช้สองตัวนี้มาขับตัว Magnepan ตัวนี้
ใช่
อืมแต่
อันนี้คือเซตสำหรับตัวใหญ่ที่เราทำเป็นสองเซต
อ่าแต่เมื่อเมื่อสักครู่ก็คือตัวเล็กก็คือใช้แค่ตัวนี้กับแอมตัวเดียวแค่นี้
ใช่ ถูกต้อง all in one
ง่ายๆเล่นง่ายเลยอืม
ใช่ ในห้องนี้ผมยังจัดเป็นชุดลักษณะเหมือนกับว่าเราสามารถเอา Magnepan มาเป็น Home Theater ได้
ค่ะ
เราก็จะมีตัว center ของ Magnepan
ค่ะ
แล้วก็มี surround หลังของ Magnepan
โอ้
แล้วเราก็ใช้ sub ของ เอ็น เอ็ม เค ซึ่งห้องนี้จัดเป็น ห้าจุดหนึ่ง
อืม
ส่วน pre สำหรับดูหนังก็เป็นของ Emotiva
ค่ะ
แอม สาม Channel แล้วก็ใช้ของ Emotiva
โอ
แล้วก็พ่วงกับตัว
้
Jeff Rowland แล้วก็ออกมาในเซต
น่าสนใจมากพี่ยะ พี่ยะถ้าเกิดว่าคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะคะ
ใช่ ครับ
กำลังมองหาอะไรดีๆเนี่ย พี่ยะมีอะไรจะฝากเขาบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ ในงานนี้อยากให้ทุกคนมาลองฟัง Magnepan ว่าเสียง Magnepan นั้นน่ะที่เป็นลำโพงแผ่นไร้ตู้เนี่ยคุณภาพเสียงเป็นอย่างไร บอกได้เลยว่ามหัศจรรย์มาก และที่สำคัญก็คือว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ ก็ลองเยี่ยมมาและมาทดลองฟังในราคาพิเศษในงานได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ฝากไว้นะคะงาน BAV High End Show สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ จัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าจะมางานนะคะ เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึง สาม ทุ่ม
ใช่
มาที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทค่ะ
ครับผม
งานมีชั้น สาม ชั้น เก้า และชั้น สิบเอ็ด ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสิบเอ็ด
ชั้นสิบเอ็ด ใช่ครับ
ค่ะ
ห้องจะเป็น หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง ครับ
ค่ะ ก็มาเจอกับพี่ยาได้
เห็น ใช่ หน้าห้องจะติดเลย Save Audio ครับผม
ค่ะ ก็ save your life ด้วยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเอาไปเนี่ย
ครับ
มีปัญหาเยอะแยะอะไรเงี้ย พี่ยะช่วยได้ มาเจอกับพี่ยะได้
ได้
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ